เฮ้ย นี่มันเพชรนี่หว่า
ใกล้เสร็จยังเนี่ยฉันรีบ
ใกล้เสร็จแล้วค่ะสักครู่นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เออป้าคะ
มีอะไรเหรอ
เออคือว่า คือ
จะพูดอะไรก็พูดมาฉันรีบ
ไม่มีอะไรแล้วค่ะขอโทษนะคะ ขอบคุณค่ะ
จ้ะ
สงสัยป้าเขาคงจำเราไม่ได้แล้วมั้ง ช่างเถอะ
ไปเอาตัวมา
ครับ ไปกับผมครับ
คะ
ผมบอกให้ไปกับผม
เฮ้ย อุ๊ย อะไรของคุณเนี่ยไปไหนคุณเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยว
ไปครับ
เอ้ยปล่อยคุณไปไหน เฮ้ย ปล่อยฉัน
เข้าไปในรถครับ
คุณ นี่คุณจะพาฉันไปไหนเนี่ย
เชิญเข้าไปในรถครับ
ป้า
ไปกับฉัน
ไปไหนครับป้าจะพาฉันไปไหนอะ
ไม่ต้องห่วงพวกฉันไม่ทำอะไรเธอหรอก
เชิญขึ้นรถครับ
โห นี่บ้านหรือราชวังเนี่ยทำไมมันใหญ่ขนาดนี้เนี่ย
อยากได้ไหมล่ะ
ป้าพูดอะไรของป้าคะเนี่ย <laughs> แล้วสรุปที่ป้าให้ฉันมาที่เนี่ย ป้ามีธุระอะไรหรือเปล่าคะให้ฉันมาขัดรองเท้าให้เหรอ
นั่งกันสิ วันนี้แหละนั่งข้างบน
โอ้ย
ถ้าอย่างนั้น ผมขอเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะครับ พอดีคุณท่านนะครับ เห็นว่าคุณเป็นคนดี เคยช่วยชีวิตท่าน คุณเป็นคนซื่อสัตย์สุจริต คุณมีโอกาสที่ฉวยโอกาส แต่คุณก็ไม่ฉวยโอกาส ท่านเลยอยากตอบแทนคุณนะครับ
แสดงว่าที่ป้าไปหาฉันให้ฉันขัดรองเท้าให้ป้าเนี่ย ป้าจำได้ใช่ไหมคะว่าวันนั้นน่ะฉันเป็นคนช่วยป้า โอ้ เฮ้ย เฮ้ยป้า ป้า ป้า ป้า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 เป็นอะไรไหมคะป้าป้าป้า เฮ้ย ป้า อุ้ยทำไงดีวะเนี่ย ช่วยด้วยค่ะ ใครก็ได้ช่วยด้วยค่ะ ป้า ป้า ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะ คุณหมอคะ คุณหมอคะช่วยด้วยค่ะ
คุณหญิง คุณหญิงคะ
คุณหมอรู้จักคุณป้าด้วยเหรอคะ
รู้จักสิคะ คุณหญิงท่านบริจาคเงินให้โรงพยาบาลเรามาหลายปีแล้ว ฉันว่าพาคุณหญิงท่านเข้าไปข้างในกันดีกว่าค่ะ
ผู้หญิงคนนั้นแหละครับคุณท่าน ที่ช่วยคุณท่านไปโรงพยาบาลวันนั้นนะ
เธอแน่ใจนะ
แน่ใจครับ ผมเช็คกล้องวงจรปิดจากคุณหมอวันนั้นแล้ว ไม่ติดตัวแน่ครับ
น่าแปลกนะ ผู้หญิงคนนี้ดูท่าทางน่าจะยากจน แต่วันนั้นน่ะเขาไม่คิดที่จะขโมยของฉันสักนิดหนึ่งทั้งๆที่มีโอกาส
บางที เขาอาจจะเป็นผู้หญิงคนที่คุณท่านตามหาอยู่ก็ได้นะครับ
อ๋อ เรื่องทั้งหมดมันก็เป็นแบบนี้นี่เอง พวกคุณทำฉันตกใจแทบแย่แน่นึกว่าฉันโดนลักพาตัวซะแล้ว
<laughs> ฉันให้โอกาสเธอขอ เธออยากได้อะไร เป็นการตอบแทนแลกกับการที่เธอช่วยชีวิตฉัน
เออ จริงๆแล้วฉันไม่ได้หวังผลตอบแทนอะไรหรอกค่ะ ฉันเห็นคุณป้าเนี่ยตกอยู่ในอันตราย ฉันก็เลยช่วยแค่นั้นเองค่ะ
คุณอยากได้อะไรคุณขอคุณท่านได้เลยนะครับ ไม่ว่าคุณขออะไรอ่ะคุณท่านก็เต็มใจให้อยู่แล้ว
นี่ฉันไม่กล้าขอหรอกค่ะ
ถ้างั้นเอาอย่างนี้ เธอมาอยู่ที่นี่กับฉัน ในฐานะลูกบุญธรรมของฉัน เธอจะได้ไม่ต้องลำบากอีก
ลูกบุญธรรม คุณป้าจะให้ฉันเป็นลูกบุญธรรมเลยเหรอคะ
คือคุณท่านน่ะไม่มีทายาทสืบสกุลนะครับ และอีกอย่างคุณท่านก็ถูกชะตากับคุณ ที่คุณเป็นคนดี เป็นคนซื่อสัตย์ ท่านก็เลยอยากให้โอกาสคุณนะครับ
มาเป็นลูกบุญธรรมฉันเถอะนะ
ลูกบุญธรรมอย่างนั้นเหรอคะ นี่คุณแม่คงลืมไปแล้วสินะคะว่ามีหนูเป็นลูกบุญธรรมอยู่แล้วอะ
ฉันจะรับใครมาเป็นลูกบุญธรรมอีกสักกี่คน มันก็เป็นสิทธิ์ของฉัน
แบบนี้ก็เท่ากับว่าคุณแม่พยายามหาคนมาแทนที่หนูทั้งๆที่หนูตั้งใจทำงานบริหารธุรกิจให้คุณแม่แต่คุณแม่กลับไม่เห็นหัวหนู
ตั้งใจบริหารธุรกิจให้ฉันอย่างนั้นเหรอ นี่เป็นข้อมูลยักยอกเงินบริษัทของเธอ ฉันให้มดตามสืบมาหลายเดือนแล้ว ถึงว่าตั้งแต่เธอเข้าไปบริหารบริษัทของฉัน กำไรมันถึงได้ลดน้อยลง
คุณแม่คะ มันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ ฟังคิมอธิบายก่อน
ไม่ใช่เพียงแค่นั้นนะครับ
คุณคิมครับ ผมขอเชิญตัวคุณไปโรงพักด้วยนะครับ
เฮ้ย อะไรปล่อยจะมาจับทำไมเนี่ย
ข้อหาแรก คุณยักยอกเงินของบริษัท ข้อหาที่สองคุณพยายามฆ่า
ผลตรวจของคุณท่านออกแล้วนะคะ เราพบสารพิษในร่างกายของคุณท่านค่ะ
สารพิษ แล้ว คุณท่านได้รับสารพิษได้ยังไงครับ อาหารเหรอครับ
ไม่ใช่ค่ะ ทางปอดค่ะ
ทางปอด
โชคดีที่มีคนพาท่านมาส่งโรงพยาบาลได้ทันเวลา ไม่งั้นท่านอาจจะไม่รอดก็ได้ค่ะ งั้นหมอขอตัวก่อนนะคะ
ขอบคุณครับ คุณท่านจะไปข้างนอกเหรอครับ ให้ผมขับรถไปส่งไหมครับ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันเรียกแท็กซี่ไปเอง วันนี้ฉันอยากอยู่คนเดียวสักวันหนึ่งอะ เดี๋ยวฉันโทรให้เธอไปรับก็แล้วกัน
ครับ
คุณแม่ คุณแม่คะกำลังจะออกไปข้างนอกเหรอคะ
มีอะไรเหรอ
พอดีหนูไปต่างประเทศมาแล้วก็ได้ยาดมสมุนไพรมาค่ะเลยเอามาฝากคุณแม่
ขอบใจนะ
ค่ะ
ฉันอุตส่าห์รับเธอมาเลี้ยง ฉันอุตส่าห์ให้โอกาสเธอ แต่เนี่ยเหรอสิ่งที่เธอตอบแทนฉัน เพราะแบบนี้ไง ฉันถึงต้องหาทายาทคนใหม่ ที่ไม่โลภเหมือนเธอ หมดเวลาของเธอแล้วคิม ลาก่อน
แม่ แม่เดี๋ยวก่อนหนูไม่อยากติดคุกแม่
ฉันขอบคุณเธอทั้งสองคนมากเลยนะ เธอด้วยนะมด เธอซื่อสัตย์กับฉันมากกว่าลูกบุญธรรมของฉันเสียอีก ส่วนนางหนูเนี่ย เธอช่วยชีวิตฉัน ชาตินี้ฉันจะไม่มีวันลืม
คุณท่านน่ะให้ทั้งงานให้ทั้งเงินกับผม แถมตอนที่พ่อผมไม่สบายเนี่ย คุณท่านก็ให้เงินไปรักษาอีก ถึงตอนนี้พ่อผมจะไม่อยู่แล้วก็ตาม ผมเคยสัญญากับพ่อไว้ว่า ผมจะซื่อสัตย์กับคุณท่าน จนกว่าชีวิตจะหาไม่ครับ
ตอนเนี้ยฉันก็เหลือแค่พวกเธอสองคนแล้วนะ เธอจะว่าอะไรไหม ถ้าฉันจะให้พวกเธอสองคน มาเป็นทายาทของฉัน
เออคุณท่านครับ ผมไม่คิดว่า
มด ฉันจะมองข้ามคนซื่อสัตย์อย่างเธอได้ยังไง เธอสมควรที่จะได้รับสิ่งดีๆเหมือนกัน
ขอบคุณครับคุณท่าน
หนูก็ขอบคุณคุณป้าเหมือนกันค่ะ ที่มอบชีวิตใหม่ให้หนู
หนูช่วยชีวิตป้า แถมเป็นคนซื่อตรงไม่โลภ ไม่ลักขโมยทั้งๆที่มีโอกาส คนแบบหนูนะหายากในยุคสมัยนี้ ถ้าหนูมาเป็นลูกสาวป้า ป้าจะดีใจมาก
ค่ะ
ตอนเนี้ย เราก็เป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนะ
พี่มด
ว่าไงจ๊ะน้องแอน <laughs> ใช่ไหมครับแม่ดา
จ้า
ใช่ค่ะ แม่ดา
นางบิว งานนี้แกเสร็จฉันแน่ แกได้หมดโอกาสเลื่อนขั้นเป็นผู้จัดการร้านแน่
คุณดาคะ หนูคิดเมนูไก่ย่างขึ้นมาใหม่ค่ะ ร้านของเราอ่ะยังไม่มีเมนูไก่ย่างเลย แล้วอีกอย่างนะคะ ลูกค้าเนี่ยก็ถามเข้ามาหลายครั้งมาก
โหบิว เธอนี่ใส่ใจร้านจริงๆเลยนะ ไหนลองชิมหน่อยสิ อืม อร่อยมากเลย เนี่ยทำขายได้เลยนะเนี่ย
จริงเหรอคะ ถ้างั้นเนี่ยหนูเพิ่มเข้าไปในเมนูเลยนะคะ หนูว่ายังไงเนี่ยขายได้แน่นอนค่ะ
เอาสิ ฉันเห็นด้วย เออบิว ป้ามันคิดดูแล้วว่าป้าก็อายุมากแล้ว ดูแลร้านก็ไม่ค่อยไหว ป้าว่าป้าจะแต่งตั้งบิวให้เป็นผู้จัดการ ดูแลร้านช่วยป้า
อะไรนะคะคุณดา คุณดาจะแต่งตั้งบิวให้เป็นผู้จัดการร้าน ทั้งๆที่บิวเนี่ยมาทีหลังฉัน อายุงานก็น้อยกว่าฉันเนี่ยนะ
เรื่องเนี้ยมันไม่ได้เกี่ยวหรอกว่าใครมาก่อนมาหลัง มันเกี่ยวกันที่ว่าใครมีศักยภาพที่ดูแลร้านได้มากกว่ากัน ป้าเห็นว่าบิวเขามีไอเดียใหม่มาพัฒนาร้านตลอด ป้าว่าบิวอ่ะเขาเหมาะสมแล้ว
แล้วฉันล่ะคุณดา
เองไม่ต้องไปอิจฉาบิวมันหรอก ถึงเองไม่ได้เลื่อนขั้นเป็นผู้จัดการน่ะ เดี๋ยวป้าเพิ่มเงินเดือนให้เองก็แล้วกันนะ
ไก่ย่างสูตรพิเศษของทางร้านได้แล้วนะคะ ทานให้อร่อยนะคะคุณลูกค้า
ครับ เจ้าของร้านอยู่ไหนอะ
มีอะไรหรือเปล่าคะ
ผมถามว่าเจ้าของร้านอยู่ไหนไปเรียกมา
คุณลูกค้าคะ
บิล เธอทำอะไรของเธออะทำไมลูกค้าถึงได้ไม่พอใจขนาดนี้
ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ
มีอะไรกันเหรอคะ ป้านี่แหละเป็นเจ้าของร้านค่ะ
ใครเป็นคนทำเมนูนี่ครับ
ทำไมมันมีผงพริกเคลือบอยู่ในไก่ด้วยอะ
ผมถามว่าใครเป็นคนทำเมนูนี้
ฉันเองค่ะ
ผมว่าคุณไปลาออกซะไปไม่ต้องมาทำงานที่ร้านนี้หรอก
บิล นี่เธอทำอาหารอะไรอะทำไมลูกค้าเขาถึงได้ไล่เธอออกเนี่ยฮะ
ใจเย็นๆก่อนนะคะลูกค้า มีอะไรก็ค่อยพูดกันก็ได้นะคะ
ผมไม่เย็นหรอกว่า ก็ไก่เนี่ยมันอร่อยมาก ผมไม่เคยกินไก่ที่ไหนอร่อยเท่านี้มาก่อนเลยอะผมว่าคุณไปลาออกไปแล้วไปเปิดร้านขายเป็นของตัวเองอะรับรองรวยแน่นอน
เดี๋ยวก่อนนะคะ ที่คุณลูกค้าโวยวายถามหาเจ้าของร้านเนี่ย ก็เพื่อจะบอกว่าไก่เนี่ยอร่อยแล้วเหรอคะ
ใช่ครับโคตรอร่อยเลยครับ <laughs> เอาเพิ่มให้ผมหนึ่งจานนะ
ค่ะ
โถย เป็นแบบนี้ได้ไงวะ ตั้งใจจะทำให้มันเสียหน้า แต่มันกลับได้หน้ามากกว่าเดิม เฮ้ย
พี่แอน พี่ทำอะไรกับไก่ของฉัน
อะไร แกพูดเรื่องอะไรอะบิว
ไก่ย่างนั่นอะฝีมือพี่ใช่ปะ ฉันเห็นนะว่าในไก่มันมีเครื่องปรุงบางอย่างที่ฉันไม่ได้ใส่ลงไป พี่ทำแบบนี้ทำไมอะ
แกพูดอะไรของแก ไก่ย่างแกเป็นคนทำ แล้วแกจะมาหาว่าฉันทำได้ยังไง
พี่แน่ใจนะว่าพี่ไม่ได้ทำ
แน่ใจ
ช่างมันเถอะบิว ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ ให้ไก่ย่างมันออกมาเป็นแบบนั้น สุดท้ายผลมันก็ดีเกินคาด ถูกใจลูกค้า ป้าคิดไม่ผิดจริงๆ ที่จะให้บิวเป็นผู้จัดการร้านเร็วๆนี้
คุณดา นี่ขนาดว่านางบิวมันทำอาหารผิดสูตร คุณดายังจะเลื่อนให้มันเป็นผู้จัดการอีกเหรอคะ
ไม่ว่าบิวจะทำผิดสูตรหรือมีคนแกล้ง แต่ผลสุดท้ายร้านเราอ่ะก็ได้รับการตอบรับที่ดี
นี่คุณดาหาว่าแอนแกล้งบิวเหรอคะ
และเธอแกล้งหรือเปล่าล่ะ บิว แย่แล้วบิวแย่แล้ว
เกิดอะไรขึ้นคะ
ก็ลูกค้านะสิแห่กันมาเต็มร้านเลยบอกว่ามาตามรีวิวที่ลูกค้ารีวิวไก่ย่างเมื่อวานนี้
ฮะ คุณดาคะคือไก่ย่างเมื่อวานน่ะหนูทำไม่ได้หรอกนะคะเพราะว่ามันไม่ใช่สูตรของหนูอะค่ะ
โอ้ยทำยังไงดีล่ะถ้าเราไม่มีไก่ย่างเหมือนเมื่อวานไปเสิร์ฟลูกค้าน่ะจากกระแสบวกน่ะก็จะกลายเป็นกระแสลบแน่
ฉันรู้ว่าไก่ย่างนั้นทำยังไง
หมายความว่ายังไงพี่แอนนี่พี่ยอมรับแล้วใช่ปะเมื่อวานอะพี่มายุ่งกับไก่ของฉันจริงๆ
เออ ฉันยอมรับก็ได้ว่าฉันเป็นคนทำเองอะแต่แล้วไงอะมันก็ส่งผลดีให้ร้านไม่ใช่หรอ ฉันจะบอกสูตรคุณดาให้ก็ได้ว่าไก่ย่างนั่นอะมันทำยังไง แต่ว่าคุณดาเนี่ยต้องเลื่อนขั้นให้ฉัน
และถ้าฉันไม่เลื่อนขั้นให้เองอะเองจะบอกไหม
ฉันก็ไม่บอก
งั้นก็แสดงว่าเองไม่ได้สนใจร้านเลยสินะ ว่าร้านเนี่ยจะเป็นยังไงเองสนใจแต่ตำแหน่งผู้จัดการใช่ไหม
ใช่ ถ้าเกิดว่าคุณดาเนี่ยเลื่อนขั้นให้ฉันเป็นผู้จัดการเนี่ย ฉันก็จะบอกสูตรคุณดาว่าไงคะ
ดีละ ถ้างั้น ป้าก็ไม่เลื่อนขั้นให้เองละ
คุณดา
เองก็พิจารณาเอาเองก็แล้วกันว่าเองมีคุณสมบัติที่จะเป็นผู้จัดการร้านนี้ไหม
ได้ ถ้าเกิดว่าไม่เห็นหัวกันแบบเนี้ย ก็เชิญคุณดาเนี่ยอยู่กับคนโปรดของคุณดาไปก็แล้วกัน แล้วก็คิดสูตรไก่ย่างเอาเอง ฉันขอลาออก
คุณดาคะเราปล่อยไปแบบนี้มันจะดีเหรอคะ
ป้าให้โอกาสเขาแล้วแต่เขาเลือกทางเดินของเขาเองช่วยไม่ได้
นี่ดูร้านนี้ดิโคตรน่ากินน่ะแต่ว่าคนเยอะต้องรอหน่อย
ขอดูให้เห็นกับตาสิ ว่าร้านเนี่ยเจ๊งไปแล้วหรือยัง เป็นไปไม่ได้อะ เป็นแบบนี้ได้ไงวะ
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยคุณเดี๋ยวก่อนเอ้าผมอยู่นี่ต่อแถวอยู่ เอ้า อะไรอะแทรกคิว
ขอบคุณนะคะโอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ คิวต่อไปเชิญได้เลยนะคะ
นี่มันอะไรกัน
หมายถึงอะไรเหรอ
ก็ป้ากับนางบิวอะ รู้วิธีทำไก่ย่างได้ยังไง ทั้งๆที่ฉันไม่ได้บอก
ป้ากับบิวอะรู้วิธีทำไก่ย่างมาตั้งนานแล้ว
ฝีมือของพี่แอนจริงๆด้วยอ่ะที่แท้ก็แอบเอาผงหม่าล่ามาใส่ในไก่ย่างนี่เอง คุณดาคะแบบนี้เอายังไงต่อดีคะ
ที่มันทำแบบนี้ แอนมันคงจะเสียใจอ่ะที่ป้าให้เองเป็นผู้จัดการร้านเกินหน้ามันน่ะ แต่เอาเถอะ ป้าจะให้โอกาสมันแก้ตัว ที่เห็นมันน่ะอยู่กับป้ามานาน ดูสิว่ามันจะกลับตัวกลับใจได้ไหม
คุณดาเขารู้ว่าพี่ทำผิดแต่เขาก็หลับหูหลับตาให้โอกาสพี่เพราะเห็นว่าพี่ทำงานมานานแล้วแต่แทนที่พี่เนี่ยจะใช้โอกาสแก้ไขแล้วก็ชดเชยความผิดของพี่ แต่พี่ดันโยนโอกาสนั้นทิ้งอ่ะ
ไม่จริงอ่ะ มันต้องไปเป็นแบบนี้สิ
แอน ถ้าเองไม่ปล่อยให้ความริษยามันครอบงำอ่ะ เองก็ไม่กลายเป็นคนตกงานแบบนี้หรอก เองเห็นไหม ถึงเองจะลาออกอ่ะร้านป้าก็ยังอยู่ได้ แถมยังขายดีกว่าเดิมด้วยซ้ำ
ถ้าป้าไม่ข้ามหัวฉัน ไม่เห็นนางบิวมันดีกว่าฉัน ทั้งๆที่ฉันมาก่อน อายุงานฉันก็เยอะกว่ามัน เรื่องมันก็คงไม่ลงเอยแบบนี้หรอก แทนที่ป้าจะยกให้ฉันเป็นผู้จัดการตั้งแต่แรกอะ
แอนเอ๋ย เองมัวแต่โทษคนอื่นแบบนี้ไง ชีวิตเองถึงไม่ไปไหนสักทีหนึ่ง ถ้าเองลองสำรวจตัวเองให้ถี่ถ้วนน่ะ เองก็จะเข้าใจ ว่าทำไมป้าถึงไม่เลือกเองเป็นผู้จัดการร้านทั้งๆที่เองก็มาก่อนบิวมัน
โอ้ จำไว้เลยก็แล้วกัน แล้วอย่ามาเสียใจทีหลังล่ะ ที่ทำกับฉันแบบนี้